กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดคลองบุญ ตำบลหนองโดน อำเภอหนองโดน จังหวัดสระบุรี วันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันแรม สิบสี่ ข้ามเดือน สิบสอง กำหนดการ วันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน เวลา สิบนาฬิกา พิธีเจริญพระพุทธมนต์ฉลองพระไตร เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ เวลา สิบสามนาฬิกา พิธีทอดกฐินสามัคคี เจ้าภาพกฐิน นำโดยคุณชัดสรันทองสุข และครอบครัว ร่วมจองเป็นเจ้าภาพกองบุญกฐิน กองบุญละ หนึ่งพัน บาท จะได้รับพระบูชา หลวงพ่ออาจ สักยปุตโต ขนาดห้อยคอหนึ่งองค์ หรือร่วมจองกองบุญพิเศษ กองบุญละ สองพัน บาท จะได้รับพระบูชา หลวงพ่ออาจ สักยปุตโต ขนาดหน้าตักกว้าง ห้า นิ้ว หนึ่งองค์ หรือร่วมบุญได้ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธา วัตถุประสงค์เพื่อสมทบทุน บูรณปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดคลองบุญ ติดต่อจองเป็นเจ้าภาพกองบุญกฐิน หรือร่วมจองเป็นเจ้าภาพโรงทาน ติดต่อได้ที่พระครูปัญญาวรานุโยค เจ้าอาวาส โทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง แปด เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง แปด เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง คุณสำเริงเฉลยพิษ ศูนย์ แปด สี่ สี่ เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก ศูนย์ แปด สี่ สี่ เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก และคุณพลวัฒน์สะทองพรหม ไวยาวัจกร โทร ศูนย์ หก สี่ แปด หนึ่ง เก้า สอง สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก สี่ แปด หนึ่ง เก้า สอง สอง ศูนย์ สี่ หรือทางเพจ เฟซบุ๊ก วัดคลองบุญ หรือร่วมโอนบุญผ่านธนาคารได้ที่ธนาคารธกส ชื่อบัญชีวัดคลองบุญ บัญชีเลขที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด สี่ สาม เก้า ห้า หก ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด สี่ สาม เก้า ห้า หก อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ ขอเชิญร่วมงานบุญทอดกฐินสามัคคี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ที่ วัดคลองบุญ ตำบลหนองโดน อำเภอหนองโดน จังหวัดสระบุรี
กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ